สวัสดีครับผมอยู่กับผม Boy Excavators กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อยู่ภายในเก๋งรถขุดนะครับ คลิปนี้ก็มาขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนเลยนะครับผม ทุกคนเลยนะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ บางคลิปก็มีประโยชน์ก็เอ่อกดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์อ่าเรียกว่าให้กำลังใจนะครับ อย่างบางคนอาจจะเข้ามาด่าเข้ามาบ่นเงี้ยผมก็ไม่เป็นไงครับ ก็ถือว่าเป็นคำติชมแล้วกันนะฮะ แย่แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่สนับสนุนนะครับถ้าถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็ไม่มีอ่าคนรู้จักมากเท่านี้นะฮะ ก็ในสายรถขุดนะครับ ก็ผมก็ถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าคนแรกๆนะที่ที่อ่าออกมาทำคลิปนะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้น้องๆพี่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับ เอาไปอ่าเรียกว่าเอาไปพัฒนาตัวเองนะฮะ เทคนิคง่ายๆอะไรเงี้ยบางบางบางเทคนิคอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ดีใจนะครับ บางคนก็ ชอบมากอะไรเงี้ยเอออาจจะเข้ามาเม้นเอาเข้ามาให้กำลังใจบางทีผมก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่า ผมวันๆผมก็ทำงานเยอะเนาะเอออย่างอย่างที่ผมทำงานเนี่ย วันหนึ่งผมก็อยู่กับรถ ทั้งวันละวันละสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยเออบางทีผมกลับไปผมก็ต้องตัดต่อคลิปนะครับ ตัดต่อคลิปตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วผมทำหลายช่องทางนะครับ อ่าและอย่างมันต้องทำนู่นทำนี่ออกกำลังกายอะไรด้วยก็เลยแบบ อ่าบางคอมเมนต์นะครับที่ FC คอมเมนต์ให้กำลังใจก็อาจจะไม่ได้ตอบอ่ะผมต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝาก ฝากคำขอโทษผ่านทางช่องอ่าผ่านทางคลิปแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบทางอ่าอ่าทางคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็เราตอบตอบทางคลิปแล้วกันถ้ามีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำทำงานไปด้วยทำคลิป <laughs> ไปด้วยนะครับ อนาคตอาจจะแบบ อาจจะออกถ่ายคลิปเกี่ยวกับรถเต็มตัวอะไรเงี้ยนะอาจจะอาจจะเลิกขับแต่ไม่รู้ว่าปีไหนนะครับ ก็ ยังยังสนุกกับการขับแมคโครอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ยังสนุกกับตรงนี้อยู่นะ ยังผูกพันอยู่ นะ เดี๋ยวรอรออีก อีกสัก หลายปีอยู่นะฮะ กว่าจะตัดสินใจนะครับ เลิกขับอะไรเงี้ยนะครับ เลิกขับแล้วก็เดินสายถ่ายคลิปรถ รีวิวรถอย่างเดียวเลยนะครับ ทำในสิ่งที่ที่ตัวเองชอบอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือการขับรถนี่แหละขับรถนะฮะ ขับรถตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ขับเราออกไปทำคลิปเต็มตัวเนี่ย ก็ถือว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ FC อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนนะครับตั้งแต่ ผมทำ YouTube แรกๆผมไม่ได้ทำเพจทำ TikTok นะสมัยก่อนเนี่ยผมทำแค่ YouTube นะครับคนรู้จักส่วนมากก็รู้จักผ่านทางช่องทาง YouTube นะนะครับ อ่าแล้วแล้วเนี่ยคนดูหลายประเทศด้วยนะ FC ผมมีเยอะมากนะมีมีเมืองนอกอะไรด้วยนะครับแต่ว่าอย่างว่านะเขาฟังเราไม่รู้เรื่องนะ <laughs> วันนี้รถเยอะนะฮะวันนี้ แต่วานรถน้อยนะพอดี ไม่น้อยมากเอ่อ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปถ่ายดินในที่นะ เพราะว่าเพิ่งแล้งใหม่ๆได้แล้งได้ประมาณอาทิตย์อาทิตย์นึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็หนาวแล้วนะครับ เพราะว่าจังหวัดจันทร์นี่เราสังเกตง่ายๆถ้าออกพรรษาไปแล้วเนี่ยออกพรรษาไปแล้วก็คือแล้งแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ออกพรรษาเนี่ยก็ถือว่ายังมีฝนอยู่อะไรเงี้ย แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าแล้งจัดหรือเปล่านะครับถ้าถ้าแล้งเหมือนปีปีปีที่แล้วเนี่ยโอ้ แล้งจนน้ำแห้งแล้วงานทำไม่วัดไม่ไหวแล้วงานเยอะมาก อย่างว่าหน้าฝนก็อยากจะทำงานแต่ทำไม่ได้แต่หน้าแล้งงานเยอะจัดก็ทำไม่ทันอีก <laughs> นะฮะ แต่ก็ยังว่านะคือเราทำได้เต็มที่ทำได้เอาแค่ไหวนะฮะอย่าฝืนตัวเองเดี๋ยวป่วยนะ บางคนอาจจะอยากได้เงิน ฝืนตัวเองทำงานดึกๆดื่นๆ โอ้อาจจะป่วยได้นะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะ <laughs> สมัยก่อนตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยประมาณอายุยี่สิบต้นๆเนี่ยโอ้ยผมทำงานยันตีหนึ่งตีสองแล้วนะฮะ ทำงานแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่ ตีสี่ตีห้านู่นทำเลิกอีกทีก็ตีหนึ่งตีสอง ทำอย่างนั้นอยู่ทุกวันนะครับ จนแบบ มาลงงานทีหลังเขาเนี่ยเงินเดือนแซงเขาไปแล้วนะเพราะว่าเราทำโอไงเราบูงานจัดเพราะว่าตอนนั้นสุขภาพเราดีเราเราอายุน้อยไง พออายุเยอะแล้วมันไม่ไหวนะครับมันไม่ไหวมันไปตามอายุนะฮะงานพวกนี้แต่ใจมันก็อยากอยากจะทำให้มันเยอะๆเนี่ยเออเราจะได้ไม่ลำบากหน้าฝนนะครับทุกคน แต่มันทำไม่ไหวก็อย่างว่ามันทำไม่ไหวนะมัน ร่างกายเราไม่ไหวแล้วนะครับ สุขภาพเราแย่ลงแย่ลงอายุเยอะ อันนี้ดินข้างล่างก็เริ่มจะเปียกแล้วนะครับดินล่างเริ่มเปียกแล้ว เดี๋ยวลงไปชั้นล่างเนี่ยก็คือต้องอ่าต้องเซาะร่องน้ำข้างก่อนนะฮะเซาะร่องน้ำข้างก่อน ให้น้ำมันโสกมันทุกคน มันตักบางไปหน่อยนะครับ เพราะว่ากดลึกกว่านี้ไม่ได้มันแฉะรถน้ำมันเข้าไม่รอด เดี๋ยวให้ถกกลับแล้วก็ เดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมตักดินไม่เต็มเมื่อกี้แล้วมันตักบางไงแต่อย่างรถดำก็จอดห่างแล้วเกิน ตักลึกกว่านี้แฉะแล้วนะฮะรถดำจม เนี่ยเอาเอาปืนๆไปก่อนลากไปก่อน เดี๋ยวเราถกกลับแล้วเดี๋ยวเราเสาะรองน้ำก่อน พอเสาะรองน้ำเสร็จก็ตรงกลางมันก็จะแห้งนะฮะเพราะว่าดินมันจะน้ำมันจะโศกลงไปข้างๆนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม